สวัสดีครับ พบกับผมเก่งโยรัชดานะครับ เราอยู่กันที่บริษัทโยรัชดาสำนักงานใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนนิมิตรใหม่ตรงข้ามซอย หกสิบห้า ทางเรานะครับคุณภาพรถไม่เป็นสองรองใครนะครับ เป็นอันดับต้นๆของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเรารับประกันซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โปรโมชั่นปัจจุบันนะครับมีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่สำคัญที่สุดที่ลูกค้าสนใจมากๆนั่นเองก็คือดอกเบี้ยแสนถูกเริ่มต้นเพียง สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ไม่มีที่อื่นอีกแล้วนะครับผม ส่วนผมนะครับ ชื่อเก่งอ่วมศกนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายของโยรัชดาสำนักงานใหญ่นั่นเองนะครับ ส่วนน้องๆที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือฝ่ายขายทั้งหมดของโยรัชดานั่นเองนะครับ บางส่วนและบางส่วนยังติดภารกิจติดลูกค้าอยู่นะครับ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆครับที่ไว้วางใจโยรัชดารถดีมีคุณภาพ หารถสวยรถดีนึกถึงโยรัชดา
สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมหรั่งโยชดา วันนี้ผมมีรถนะครับสุดยอดนวัตกรรม suv ที่หรูหราทุกมิติมานำเสนอครับ เป็นเจ้าคันนี้ครับผม Mercedes-Benz ครับ GLE ห้าร้อย อี ครับ โฟร์ เมติก เอ เอ็ม จี Dynamic ครับ Plug-in Hybrid ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์เพียง ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น ผมบอกเลยครับว่าของเรานะครับ ราคาสุดพิเศษจริง และที่สำคัญครับ ออกเบนซ์ศูนย์ไทยแลนด์ครับผม ขนาดเครื่องยนต์ครับ เบนซิน สามพัน ซีซี Twin Turbo บวก Plug-in Hybrid แรงม้าของเขานะครับ สามร้อยสามสิบสาม แรงม้า เก้า สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก ครับ มีโหมดในการขับขี่ ห้า ระดับ Full Option เอ เอ็ม จี Dynamic Package จากโรงงานเดิมๆของเขา ชุดไฟหน้า แอล อี ดี Intelligent Light System พร้อมไฟหน้า Daytime Running Light หลังคา Panoramic Glass Sunroof พร้อมกุญแจ Keyless Push Start พวงมาลัย Paddle Shift Multi Function Cruise Control
สวัสดีค่ะสองเซลล์จากโยรัชดาค่ะ วันนี้นะคะสองจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ รถครอบครัวนั่นก็คือ Toyota Fortuner คันนี้นี่เองนะคะสำหรับ Fortuner คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว V เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ ตัวนี้เริ่มจากไฟหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟซีนอนนะคะ ด้านบนเป็นตัว Daylight และด้านล่างมีระบบไฟตัดหมอกนะคะพี่ ทั้งสีทั้งโครงสร้างยังสวยสภาพดีนะคะ สภาพใหม่อยู่เลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Push Control นะคะ ปุ่มก็จะเป็นระบบปุ่ม Push Start แล้ว พวงมาลัยนะคะเป็นตัว Multi Function ตัวนี้เป็นเบาะหนังแท้นะคะ โทนภายในเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม เบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ส่วน Multi Function Navigator Bluetooth ดี วี ดี ยู เอส บี ต่างๆนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝนนะคะ เซลล์จากโยรัชดานะคะ วันนี้ฝนก็มีรถ suv มานำเสนอนะคะ เป็น Isuzu Mu X นะคะ เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาป้ายแดงจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสี่พัน บาท แต่วันนี้เราขายเพียง เก้าแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะเหมียวโยรัชดาค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันกับเหมียวเหมียวมีรถอ่ารถครอบครัวยอดนิยมอันดับต้นๆนะคะ บอกเลยว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ได้นะคะ กับ Hyundai H วัน คันนี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ ซึ่งป้ายแดงนะบอกเลยว่าราคาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนกว่าเลยนะ ในราคาที่บอกเลยว่าถูกมากๆ แค่ แปดแสน กว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากราคาจะถูกแล้ว เรายังมีโปรโมชั่นเด็ดๆเยอะมากๆสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ และที่สำคัญดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของคันนี้เป็นตัว Minor Change นะคะ เข้ามาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมใหม่นะคะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แบบฮาโลเจน และก็มีไฟ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ค่ะล้อนะคะเขามากับล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ พร้อมกับยางใหม่มากๆ ยางปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่ะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีเบจ สี่แถว สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ออปชั่นคันนี้ก็จะมีในส่วนของจอลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่ บอกเลยนะคะว่าลูกค้านะคะที่อยากได้รถครอบครัวใหญ่ๆ นั่งสบายๆ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเซลจากโยรัชดานะคะอ่าก็มาพบกับคันสุดท้ายของเรานะคะ Ford Ranger Raptor แท้นะคะ ต้องย้ำก่อนว่าแท้ เพราะว่าคันนี้นะคะเป็นรุ่นปีสุดท้ายของของตัวนี้แล้วนะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ มาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะคะ รถมือเดียวออกห้างเลยค่ะ ซื้อเงินสดมาไม่ผ่านไฟแนนซ์นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากๆ แล้วก็สีไม่เคยทำเลยนะคะ ทุกจุดนะคะ รถเข้าศูนย์ตลอดนะคะ ลูกค้าสามารถมาเยี่ยมชมได้นะคะ รถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัว โฟร์ wheel นะคะค่ะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคา หนึ่งล้านสองแสน ปลายๆเท่านั้นเองค่ะนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่โยรัชดานะคะ อยากสอบถามรุ่นไหนนะคะสำหรับของเราในคลิปนี้มีทั้งหมด ห้า คันนะคะ คันนี้จะเป็นคันสุดท้ายนะคะ โปรโมชั่นก็คือตามที่น้องๆแจ้งเข้าไปเลยนะคะ ของเราโปรโมชั่นดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า เท่านั้นเองค่ะ ที่ตั้งสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เลขที่ เก้าร้อย นะคะ ถนนนิมิตรใหม่นะคะ แขวงและเขตคลองสามวานะคะ กรุงเทพค่ะ แล้วก็ช่องทางการติดต่ออื่นๆนะคะ อย่างเช่นโซเชียลก็มี Facebook นะคะ แอทโยรัชดานะคะ แล้วก็ ไลน์ แอด แอทโยรัชดาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท โยรัชดา ดอท คอม ค่ะ ช่องทางการติดต่ออื่นๆนะคะ อย่างเช่นโทร ศูนย์ แปด แปด สอง หนึ่ง สอง สาม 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 ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด แปด สอง หนึ่ง สอง สี่ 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 ค่ะ